เลิศเลิศเลิศ ยำยำยำอะยอมย่อยย่อยย่อยอะยอนอ่าอร่อยค่ะ
อ่ำ
ตักให้ป๊าป๊าไหมคะลูก อืมอืมยำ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 
โอ้โห ให้ป๊าป๊าชิมกันใหญ่เลย
ยำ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 
เอาอีกแล้วโอ
เอมยำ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 
้
อืมยำยำยำ
อืม ป๊าป๊าเริ่มอ้วนแล้วนะกินเยอะ
อืมยำยำยำ ไม่เห็น อ่าจ้าอืม อืม เอาอันนี้ด้วยไหมลูก เอานี้ตักให้ป๊าป๊าด้วยดีกว่าตักน้ำซุปมา เอาอันนี้ตักด้วยไหมลูก
ไม่อืด
อ่าอืมยำยำ
หน้าโอ้โห
อืมยำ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 
เห็นเหรอ
อ่าอืมยำอืมยำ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 
อืมได้นะ
เอานี้ตักด้วยไหมครับคุณพี่
ได้กัน
ได้ไหม
<laughs> ชิมต่อ อืมยำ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 
โอ้โหป้อนไม่หยุดเลยลูก ป๊าป๊าต้องลดความอ้วนแล้วนะ
อืมยำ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 
ป๊าป๊าต้องลดความอ้วนแล้วนะ อ่ะป้อนกันด้วยป้อนกันด้วย อ่ะป้อนพี่ปันผลหน่อยป้อนปันสุกหน่อย
โอ
อ๋อม้
อืม อืมป้อนให้น้องด้วยสิครับลูก ป้อนให้ปันสุกด้วยครับ จำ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 
อ่ะปันผลป้อนปันสุกด้วยลูก อ่ำงำงำเคี้ยวด้วยสิลูก งำ
<laughs> ปึ๊บ อ้ามยำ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 
อ่า